วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ BM 800 Studio Microphone New Series มองไม่เห็นแม่งมืด หัวกูบังนี่เอง ดึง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  เนี่ย มีแค่นี้ นะครับ ไมค์ BM 800 ปึ๊บ เนี่ย BM 800 นี่แหละ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก ในกลุ่มนะ ซื้อต่อจากคนอื่นมา มือสองนะ งบน้อยครับ ซื้อมาในราคา 350 บาท หายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ นี่สายแจ็คนะ ต่อกับ ไมค์ ตรงตูดเคลียร์หยิบ ก็มีใช่ไหมกันกระแทก เสียงยังกระตด ก็ที่ เหี้ยไปเนี่ย ที่เขาเรียกว่าอะไร กันลมกันเสียงไหมกันลมเข้า กันเสียงภายนอกเข้า ก็ พลาสติกฮะ โชว์บอกทำไมวะ คือผมสั่ง sound card ไปแล้วฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมรอ sound card ด้วยฮะ ของ Lazada ไม่ใช่สปอนเซอร์กูด้วย กูจะบอกทำไม sound card 199 นะฮะ ผมรอ น่าจะได้พรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวก็มาดูไมค์ตัว bm 800 กันดีกว่า เดี๋ยวผม test ให้ดูด้วย นะฮะ รู้สึกว่าไมค์ bm 800 นี่มันจะ เป็นตัวสีทองนะฮะ ไอของที่มันอยู่ใน เขาที่เขาใช้กันนะ ที่หัวเป็นทอง แล้วก็ ตรงนี้เป็นสีดำฮะ แต่ของผมแม่งเป็นเงี้ย ผมซื้อมา350ถูกดีด้วย แล้วก็มีขาตั้งกากๆโง่ๆอันหนึ่งอันนี้ ขาตั้งเนี่ย เดี๋ยว ผมให้ดูฮะว่าไอตัวที่เขาใช้กันฮิตกันเป็นยังไง นี่ช่องกูเอง ปึ๊บ ไหนวะ อ้าวเฮียนี่การสั่งนี่ สั่งไปแล้วฮะ กำลังขนส่งด้วย ต้องรอ เดี๋ยวเปิด Google ใหม่แม่งเลย BM 800 ปึ๊บ นี่ฮะ นี่เลย นี่เลยครับ Supreme Laser SteelSeries ไม่เกี่ยวอะ นี่ฮะ แน่ตัวนี้ฮะ หรือเปล่า เห็นที่เขาใช้กันเนี่ย ตัวนี้ฮะ สีทอง ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ก็อยู่กับไมค์ BM-800 นะฮะ เป็นไง เสียงเป็นไง เจ๋งใช่ไหมล่ะ ราคาถูกด้วย คุ้มแน่นอน เดี๋ยวผมจะมา test เสียงให้ดูนะ ตอนนี้ผมตั้งค่าที่ 73 นะ ไมโครโฟน boost 20 นะฮะ ผมจะปรับเป็นเต็มๆ แล้วผมจะลองตั้งที่ 10 ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะค่อยๆพูดห่างในน้ำเสียงที่เท่าเดิมนะฮะ อ่ะ เริ่ม test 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 ลองที่ 20 นะฮะ test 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 1 2 3 test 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 ลองที่ 30 นะ เมื่อกี้มีเสียงขับรถผ่านก็ขออภัยด้วย ช่างแม่งฮะ test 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 1 2 3 test test โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างกับไมค์ BM-800 ตัวนี้ บอกเลยฮะว่าราคาถูกมากฮะ ถ้าเกิดซื้อเป็นมือหนึ่งนี่ 800-900 นี่ก็ได้ฮะ แบบเป็นเซ็ตมีขาตั้งพร้อมเลยฮะ ผมเห็นในเพจอยู่ฮะ แต่ไม่ขอบอกแล้วกันฮะ เพราะว่าลืมแล้วก็ไม่ใช่สปอนเซอร์กูด้วย เลยไม่บอกแล้วกัน ถ้าเกิดมีเสียงเห็นซ่าๆไหมเสียงซ่าๆไม่ มันเป็นปกติฮะของไมค์ฮะ ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิ เป็นปกติของไมค์ทุกตัวอยู่แล้ว เพราะว่า พอ boost ไมโครโฟนฮะ ถ้าเกิดไม่ boost มันก็ไม่ดังอย่างเงี้ย จะเบามากๆ ถ้าเกิดผม boost ไปสัก 20 แล้วกัน มันจะมีเสียงไว้น้อย มันแก้ได้ฮะ โดยใช้โปรแกรมฮะเฮียรถขับผ่านแหละ โดยใช้โปรแกรมก็ได้ฮะ หรือก็จะตั้งตรงนี้ก็ได้ฮะ แต่ว่าคุณภาพเสียงก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่า แต่ผมว่าชอบแบบนี้มากกว่านะ แบบไม่ต้องตัดให้มันซ่าๆไป เสียงมันจะดูเป็นของเป็นตัวตัวเองมากกว่านะฮะ ถ้าเกิดใครมีตังค์หน่อยก็ไปซื้อ sound card ฮะ 199 ซึ่งผมสั่งไปแล้วฮะ แต่ยังไม่ได้ฮะ ได้ไมค์มาก่อน โอ้โห เซ็ง ถ้าเกิดใส่ sound card นี่มันจะไม่มีเสียง อันนี้แหละฮะ noise เลย สบายมากๆเลย ถ้าเกิดมีตังค์อีกก็ซื้อตัวนี้ฮะ Phantom 48 วัตต์ หรือว่าโวลต์วะ ตัวนี้ฮะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะฮะ น่าจะประมาณหลักพันขึ้นนะ เนี่ยฮะ ใช้เสียบเข้าไป แล้วมันจะทำให้ขับเสียงไมค์ได้เต็มประสิทธิภาพ แบบ professional เลย เสียงก็จะดีมากฮะ แต่สำหรับผมก็ดีแค่นี้ฮะ เอาแค่นี้ก่อนนะ ตังค์ไม่มีจะแดกฮะ เดี๋ยวก็รอตัวไมค์นี่ฮะ ไอ sound card มาฮะ ถ้าเกิดมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็หมดแค่นี้ฮะสำหรับวันนี้ แล้วอย่าลืมกระทืบไลค์ Subscribe ติดตามผลงานกูด้วย ขอบคุณครับ บาย